สวัสดีค่ะ ได้ยินภาพและเสียงชัดเจนไหมคะ เดี๋ยวรอลูกเพจเข้ามาก่อนนะคะ คอร์ดคอร์ดจะ ได้ยินไหมคะน้องว่าหนึ่งสองสาม อุ้ยเสียงดังมาก เสียงแตกหนุ่มมาก อ่ะตอนนี้เราต้องขยับเข้ามานิดนึง อ่ะโอเคมาค่ะคุณผู้ชม เราจะมาเนี่ยแหละค่ะอยู่ที่เดิมแล้วก็ชิดๆกันหน่อย เราจะมาประชุมแผนพรุ่งนี้กันนะคะ พี่เมย์มาแล้วเข้ามาตรงนี้แล้วเข้ามา เราเออเราแบบว่ามา
แล้วก็หอมแก้มกันไปเลยไหม ประชุมใกล้กันเวอร์
ใกล้ขนาดนี้
มาเราประชุมกันนะคะ
หอมแก้มกันเหรอ
ยังไงคะพี่เต้ยแผนพรุ่งนี้
โอเคงั้นงั้นงั้นคุยเรื่องกำหนดการของพรุ่งนี้ก่อนก็แล้วกัน
อ๋อเดี๋ยวเราบอกก่อนเราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่ทองผาภูมินะครับศูนย์บริการการท่องเที่ยวจังหวัดเอ้ยอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะตอนนี้ทีมเรากำลังจะเซตไม่ใช่กำลังจะเซตเรียบร้อยแล้วของขวัญ
อำเภอ กาญจน
ของรางวัลให้กับเด็กๆพิเศษที่ที่เรียนอยู่ที่นี่เนาะก็คือจริงๆเรามีความตั้งใจในอนาคตเราจะสร้างศูนย์บริการ
ค่ะ การศึกษาพิเศษ
การศึกษาพิเศษ ให้กับน้องๆคล้ายๆที่หัวหินแต่อันนี้จะเป็น
มินิ
มินิกว่าเพราะว่าเด็กๆที่อยู่ที่นี่เล็กกว่าน้อยกว่าจริงๆเรากระจายของขวัญโครงการ ห้าพัน ชิ้นเนี่ยไปไปทั่ว ทั่วประเทศไทยนะครับให้กับเด็กที่เข้าถึงโอกาสยากนะครับที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่เรามาหาน้องๆนะครับจริงๆวันนี้มีการจัดกิจกรรมวันเด็กอยู่ที่
อืม
เมืองกาญจนบุรี
อืม
อ่า
แต่วันนี้เรามาเซต ที่ทองผาภูมิเพื่อที่จะ
ค่ะ
มามอบโอกาสให้กับเด็กที่เข้าไม่ถึงตัวเมืองกาญอีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่ซึ่งเราก็เตรียมของนะคะขนของจากกรุงเทพของมีประมาณ
อือฮึ
หกสิบชุดซึ่ง
หกสิบชุด
ในในในถุงมันก็มีมากกว่าหนึ่งอย่างเนาะ
ถูกใช่ใช่
ซึ่งของทุกอย่างก็ถูกจัดจัดเรียนไว้ข้างหลังแล้วนะคะมีจักรเอออะไรนะของขวัญใหญ่ที่สุดก็คือจักรย
เยอะอ่ะ ใช่ใช่ใช่ คือจักรยาน
จักรยาน
านนี่ค่ะจักรยานน้องว่าน
รองลงมาก็คือจักรยาน
มีจักรยานแล้วก็
แล้วก็จักรยาน
มีจักรยานแล้วก็เนี่ยค่ะมีตุ๊กตามีมิกกี้เมาส์ก็จะมิกกี้เมาส์สีหมีภู
อ่า
มีผู้ มีคิตตี้
อ่าคาวาอี้นะคะ
อืม มีสเก็ตบอร์ด
อือหืออือหือ
Amazing
โอเคประมาณนี้แล้วก็หลังจากเซตของเสร็จมีทั้งขนมมีของกินมีของรางวัลมีตุ๊กตาของ
โอเค
ค่ะ
เล่นพัฒนาการการกีฬาตุ๊กตาบาร์บี้อะไรมีเยอะมีทุกอย่างเลยแล้วก็มี ซี พี แรมฝากขนมมาแจกน้องๆด้วยนะครับ
ค่ะ
เอ่อโอเคเดี๋ยวเราพูดถึงกำหนดการเนาะพรุ่งนี้พรุ่งนี้เริ่มงานเก้าโมงถึงเที่ยง
อืม
อ่ะ อันดับแรกเลยเด็กและผู้ปกครองที่เข้ามาเราจะแจกน้ำเขาก่อน น้ำจะอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเรา
น้
อันนี้แล้วกันฐานแรกที่เข้ามาก็คือจุดแรกเราจะมีน้ำแดงผสมเขาเรียกอะไรชงน้ำแด
น้ำ ฐานแรก อืม
ำน้ำ
น้ำแดง
งกับน้ำเปล่าใช่ไหมเพราะว่า
แดงอ่า
น้ำหวาน
คุณครูไม่อยากให้เด็กๆกินโซดา
อือหือ
ก็จะเป็นชงน้ำแดงกับกับน้ำเปล่าชงแล้วเดี๋ยวก็จะมีน้ำแข็งสั่งมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้เขามาลงพรุ่งนี้เช้ามีมีน้ำแดงแล้วก็มีน้ำอัดลมสำหรับผู้ปกครองเพราะว่าคุณครูก็บอกว่าไม่อยากให้เด็กกินน้ำอัดลมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำแดงแล้วก็จะมีขนมโดนัท
อือหือ โดนัท
อ่าให้เด็กๆกินตอนเช้าแล้วก็
โดนัทยัง
มีรูแต่เมื่อไหร่ยูจะมีใจฮิว
อ่า
โอเคเป็นเป็นเซตแรกเข้ามาในงานปุ๊บก็คือได้กินน้ำก่อน
ต่อ
กินน้ำหายเหนื่อย เตรียมตัวเตรียมใจกิน
ขนม
ขนมขนมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาจับใส่ถุง
อืมแล้วก็แจก
เซตให้เป็นถุงแจกน้องๆอันแรก
เป็นด่านเป็นด่านแรกเนาะด่านแรกไม่รับ
Yeah.
โอเค
ด้วยเนาะเป็นด่านแรกเฉยๆถ้าด่านแรกรับมันจะเหมือน เข้า เข้าเรือนเข้าเรือนอ่ะเป็นด่านแรกนะคะ
เกือบละเกือบละ อ่าใช่ใช่ใช่แล้วทุกคนก็จะเข้าไอคนที่ร่วมงานบางส่วนก็จะเข้ามาในนี้
อ่า
เด็กประมาณสามสิบครอบครัว
อุ้ยสามสิบครอบครัว
สิบครอบครัวที่มาแน่ๆที่ลงทะเบียนไว้อ่าฮะ อะไรวะ
ฟิวไง
ไม่รู้เขาจะใหญ่ไปไหนเขาบิ้วแบบใหญ่
อ๋อ
ฟิวนิดนึงอ่ะ
มาก
ประมาณนั้นสามสิบครอบครัว
สามสิบครอบครัวอืม
ทั้งเด็กและผู้ปกครองนะจ๊ะ
ค่ะ
แล้วก็ พอเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเป็นพิธีเปิดคุณครูเขาขอพิธีเปิดเล็กน้อย
อืม
เออ มึงอื้อใหญ่มากเลยอะ
นิดเดียวนะ เล็กค่ะเล็กแค่ไหน
เล็กแค่สิบนาที
โอเค
คือพรุ่งนี้จะมีวงดุริยางค์ไหมไม่มี ไม่มีอ่ะพรุ่งนี้ไม่มีวงดุริยางค์โอเค
ลูกเพจบอกหาสาระได้จากที่ไหนจากอีกลุ่มนี้
อ่ะพิธีเปิดก็คือมีพี่เต้ยเป็นประธานในพิธีใช่ไหม ใช่ไหมพี่เต้ยเป็นประธานใน
จริง
อ่า
พิธีอ่ะ
อ่า
จริง
อ่าอ่า
คือมีผอ
อ่ะผอเขาให้เกียรติ
โอเคมึงช่วยจริงจังกันหน่อยตอนเนี้ย
อ่ะ ผอให้เกียรติว่ายังไงคะพี่เต้ย
ผอเขาจะไอ มาเข้ามาทุกคนทุกคนเข้ามาที่งานตรงนี้ปุ๊บเป็นพิธีเปิดท่านผอผอจะมากล่าวต้อนรับทีมงานแล้วก็มีกล่าววัตถุประสงค์เล็กน้อยพูดถึงทีมงานพวกเราแล้วก็จากนั้นให้เต้ยพูดถึงวัตถุประสงค์การมาที่นี่นิดนึงแค่นั้นเต้ยจะพูด
อืม อือหือ
ไม่เกินไม่เกินสิบ
สั้นๆ ไม่เกินสามประโยคเออ
ไม่เกินสิบนาทีเนาะเวลาตามอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ หลังจากนั้นคุณครูมีเตรียมการแสดงน้องๆเด็กพิเศษให้เรา
ค่ะ
ว่า
หนึ่งหนึ่งการเต้นใช่หลังหลังจากนั้นก็ให้เราเตรียมเตรียมของรางวัลนะของรางวัลจะมาตรงนี้ให้เราเลือกได้เลยว่าเอาของรางวัล
หนึ่ง
อือหือ
เป็นของที่ระลึกให้กับน้องๆที่แสดง
อืม
อืมหมายถึงว่า
อ๋อพรุ่งนี้มีการแสดง
เลือกจากของเรา
มีน้องๆมาแสดงให้เราดู
กี่ชุดคะ
ชุดเดียว
หนึ่งโชว์
ชุดเดียว
ชุดเดียวเด็กประมาณสี่ห้าคนมั้ง
มีอีกโชว์หนึ่ง
แล้วมีโชว์หนึ่งพี่พลอยโชว์
น้องๆเด็กพิเศษใช่ไหมที่จะมาแสดงว้
ใช่
ว้า
าว
คือ feel
ว
พรุ่งนี้
แสดงต้อนรับเราอ่ะ
อ่า
แสดงให้เราดูน่ารักน่ารัก
อุ้ยพรุ่งนี้เราจะมีไลฟ์เราจะไลฟ์สามชั่วโมงเต็มอิ่ม
เออประมาณนั้นมอบของที่ระลึกปุ๊บถ่ายภาพตั้งแต่พิธีเปิดจนถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกันกับคนเปิดงานเนี่ยขอสิบนาทีแค่นั้นจบและหลังจากนั้นเราจะเริ่มจับรางวัลกันเลยรอบแรก
อืม ค่ะ
เดี๋ยวผมจะดูเวลาแล้วผมจะ แล้วคุณต้อง
โอเค
เริ่มเลย
บอกเลยนะคุณต้องเบรกจบหักหักหางลงเลยนะเพื่อให้อยู่ในเวลา
อืม
ประมาณนั้น
อยากให้น้องๆจอยเนาะ
ใช่
วิธีการแล้วก็ตัดตัดตัดอ่ะต่อเลยค่ะพี่เตย
แล้วก็เริ่มแรกจับรางวัลสิบอันแรกก่อน
สิบรางวัล
เอ้ยอย่าเล่นคุยกันก่อน
เออ
สิบรางวัลอืม
สิบรางวัลแรก เนี่ยเป็นของรางวัลใหญ่สามสิบอันที่เราเซตไว้เนี่ย
เราติดเลขเรียบร้อยนะคะ
ว่าเธอแบ่งเป็นสามสามช่วงถูกว่าช่วงสามช่วงแจกรางวัลอ่าโอเค
เรียบร้อย ใช่แบ่งเป็นสามช่วง
อืม
เอ่อสิบอันแจกสิบอันเสร็จแล้วปุ๊บจะเป็นการจับฉลากน้องๆหยิบขึ้นมาคนเข้าร่วมงานจับขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ ดูว่าได้หมายเลขอะไรก็สิบอันจบ
อ่า
พักรอบแรกมีเกมคุณครูเตรียมเกมมาเล่นก็คือเป็นเกมเก้าอี้ดนตรีก่อนเบื้องต้นเขาประมาณสองรอบค่ะ
ก็เล่นเล่นอันนี้
เล่นในนี้
อ่า
ก็ก็จะเป็นสามสิบครอบครัวเนี่ยก็จะเป็นคนที่อยากเล่นอาสาสมัครอาจจะเด็กเล่นหรือพ่อแม่เล่นแทนเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เท่าไหร่เท่าไหร่กี่โต๊ะ
ประมาณนั้น เบื้องต้นเขาคิดว่าประมาณ หกถึงแปด โต๊ะ
อืม
และใครที่นั่งได้ก็จะเป็นรางวัลใหญ่ให้ไปใครที่ไม่ได้ก็จะเป็นรางวัลปลอบใจให้
รางวัลใหญ่หมายถึงให้เขาเลือกหรือว่าเราเลือกให้
เราเลือกให้เนี่ยอันเนี้ยอย่างที่สองแล้วอันนี้คือรางวัลที่เราจะต้องเซตไว้ อาจจะเป็นตุ๊กตาตรงนั้น รางวัลขนมก็เป็นรางวัลปลอบใจเป็นขนมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตุ๊กตานู้น
เออ
โอเค
อ่ะต่อค่ะพี่เต้ย
อ่าฮะแล้วก็เอ่อพอเกมเก้าอี้ดนตรีจบเบรกที่สองจับรางวัลอีกสิบอัน
อ่า
สิบอันปุ๊บแล้วก็เล่นเกม
เดี๋ยวนะเบรกเบรกด้วยอะไรน้องหมายถึงรอบแรกจับอ๋อแล้วก็เล่นเกม
เล่นเกม จับรางวัลเบรกด้วยเล่นเกมเล่นเกมและแจกของรางวัลแล้วก็จับของรางวัลใหญ่
แล้วก็จับรางวัลอ๋อ
อืม
อืม
จับของรางวัลใหญ่อีกสิบอัน
อืมอืม
ค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บก็
อืม
เล่นเกม เล่นเกมเสร็จแล้วก็จับสิบอันสุดท้ายแล้วก็เล่นเกม
อ่าอ่า ก็มีสามรอบ
เออ
อ่า
เล่นเกมอันที่สามเนี่ยจะเป็นเตะบอลเข้าโกเอาดอ
เอาดอ
อ๋อ
ประมาณนั้นซึ่งสามเกมเนี่ยอาจจะกระชับเวลาให้ให้น้อยลงเพื่อที่จะได้
ค่ะ
อืมอืมอืม
แบบกระชับเออจะได้ทำเวลากัน
กิจกรรมแล้ว
เตะบอลปุ๊บและหลังจากนั้นก็จะมีทางพี่ๆเขาคุณครูเขาจากจากการกาญจนบุรีเนี่ยเขาก็จะเอาถุงปันสุขมามอบให้กับน้องๆกับทุนการศึกษาจะมอบช่วงท้าย
อืม
อ่าฮะ
อันนี้เป็นของเขาเตรียมมา
ใช่เป็นของเขาเขามีของรางวัลมาสมทบเราด้วย
อืมจะได้เยอะขึ้น
ประมาณนั้นแล้วก็หลังจากนั้นก็แยกย้ายกินของขนม
อืม
ค่ะ
เอ่อช่วงที่แยกย้ายเราจะแจกอันนี้ด้วยเลยก็ได้
จะมีจะมีนม
ขนมจาก
จะมีขนมจาก
หนึ่ง
นมหนึ่งเออกับขนม
ซีพีแรมนมหนึ่ง แล้วก็เสื้อ
อ่าเรามีเสื้อ
อืม
แล้วก็เสื้อที่ได้มา
ด้วยค่ะ
เป็นสามอันอันนี้แจกกลับบ้านไปประมาณนั้น
อืมอืม ก็หมดจบกิจ
โอเคประมาณนี้
ซึ่งของรางวัลจะแบ่งเป็นตามนี้ของรางวัลหลักคือรางวัลที่จับฉลาก
อืม
จับฉลากสามสิบอันเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็รางวัลลอยคือรางวัลรองคือรางวัลที่ใช้เล่นเกม
อ่า
รางวัลรองคือรางวัลเดี๋ยวนะคือรางวัลรองคือรางวัลเล่นเกมซึ่งรางวัลเล่นเกมจะแบ่งเป็นรางวัลใหญ่กับรางวัลปลอบใจ
อืม
คนคนที่ชนะกับคนที่ไม่ชนะก็คือได้ปลอบใจไป
อืม
แล้วก็แค่นี้
แค่นี้
ประมาณนั้น
เดี๋ยวเราพาเดินไปดู
เนี่ยอ่าฮะ
ประมาณ
โอเค
อันนี้ครบแล้วเนาะพี่เต้ย
ครบแล้ว
ประมาณสามชั่วโมงนะคะพรุ่งนี้สามชั่วโมงเริ่ม
ชั่วโมง
กิจกรรมกิจกรรม
ตั้งแต่เก้าโมงเช้า
เก้าโมงถึงเที่ยง
เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงอ่ะอันไหนเป็นรางวัลสามสิบรางวัลคะพี่เต้ย
สิบรางวัลเริ่มจากรถถีบตรงนี้
เริ่มที่ นี่ค่ะ
รถถีบเบอร์
อันนี้รางวัลรางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่
หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่
นี่อันนี้จักรยานนะคะเบอร์สี่
อันนี้ ขาไถขาไถ
ขาถ่ายอ๋อ
แล้วก็
อ่ะ
โอ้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  แล้วก็ ตรงนี้
เป็นกระเป๋า
ปึ๊บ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 ถึงตรงนี้แล้วก็ย้ายมาสเก็ตบอร์ดตรงนี้สามสิบอันส่วนตรงนี้ ส่วนอุ้ยแม่งระเบิดขอโทษครับลูกเพจ
ก็ค่ะ เซ็นเซอร์ไม่ทันรถค่ะ ตกตานถือ
แล้วก็แล้วก็ตรงนี้เป็นของรางวัลที่ใช้แจกคนที่ชนะเล่นเกม โอเคไหม
อืม
มาอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวชนะเล่นเกมจะอยู่โซนนี้ถูกไหม
<laughs> ดูเหมือนกูเป็นแหล่งข่าวอย่างนี้ก็ไม่รู้ ใช่ใช่ใช่
อ่าเล่นเกมก็จะมีเนี่ยค่ะมี
เล่นเกม
จิ๊กซอว์มีบาร์บี้หูตาแป๋วเลย
ใช่เล่นเกมได้อาจจะคนที่ชนะที่หนึ่งที่สอง
อืม
ที่สาม
ที่สามรางวัลปลอบใจอยู่ตรงนี้
อ๋อเรามีตุ๊กตาแอบแฝงอยู่ตรงนู้น
อ๋อนี่จะ
นี่แอบแฝง
ตุ๊กตาแอบแฝง
นะจ๊ะนี่
อืม
ประมาณนี้
น้องๆเข้ามาคืออันนั้น
ตะการตาส่วนขนมตรงนั้นก็เหมือนกันเป็นรางวัลปลอบใจแล้วก็รางวัลที่เล่นเกม ประมาณนี้
โอ้ยน่ากินอ่ะ
กินไหม
นี่
ช็อกโกแลตจากซีพีแรมใช่ไหมคะขอบคุณมากนะคะซีพีแรมก็เอามาให้ทางอีจันเนาะเอาไปให้น้องๆซึ่งตอนนี้ก็ถึงที่กาญจนบุรีแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาแจกน้องๆกันนะคะ
ผม
อ่าพรุ่งนี้คือสถานที่เรียบร้อยของรางวัลเรียบร้อยเหลือคนร่วมงานพรุ่งนี้
มากันเยอะๆเด้อ
ใช่ เอ่อประมาณนี้งานก็จะประมาณนี้อบอุ่นอบอุ่น feel เป็นอบอุ่นอบอุ่นแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ๆเขาจะมาเซตเวทีเล็กๆอยู่ตรงนี้
มีเวทีด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็มีลำโพงขนาบข้างเอาไว้เต้น
เออ
เออเต้น
นะคะ
อ่าประมาณนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะทีมเรามีมีใครไม่ ไม่ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนไหมจะได้เข้าใจตรงกัน
เข้าใจหมดเลยค่ะเดี๋ยว อ่าเข้าใจหมดเลย
เข้าใจไหม
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะเป็นไงคะพี่เมย์
ประมาณนี้
กินอิ่มแน่นอนเด็กๆได้กินอิ่มได้มีของรองท้องแน่นอนนะครับแล้วก็มีกิจกรรมจากที่ทีมเราจะ
จอยๆเนาะ
ร่วมกิจกรรมกับน้องๆเนาะแล้วก็มีของรางวัลด้วยสุขใจแน่นอนวันเด็ก
ค่ะ อืมก็เป็นความตั้งใจ
เออตั้งแต่เข้ามาก็คือได้ได้รับของไม่มีใครมือเปล่ากลับบ้านแน่นอนไม่มีใครเฮ็ดหน้าเซเวกลับบ้านแน่นอน
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นทั้งผู้ปกครองทั้งคุณครูได้ของติดไม้ติดมือแน่นอนกลับไปนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่
เด็กยันผู้ใหญ่ใช่เด็กยันคนแก่
ยังเด็กอยู่ ถือว่าเป็นคนได้ค่ะ
เป็น
โอเค
โอเคประมาณนี้ค่ะเรียบร้อยนะคะ
ไปกินข้าวก่อน
หนึ่งร้อยยี่สิบสามคน
สถานที่เราก็จริงๆห้องนี้คือห้องที่เด็กๆอยู่กันใช่ปะ
ใช่เป็นห้องที่น้องๆเรียน
สิบชีวิต
เป็นห้องที่น้องๆเรียนแล้วก็กายภาพบำบัดกันในนี้รวมกันสิบคนอ่าซึ่งเดี๋ยวทางอีจันเราก็จะไปสร้างเป็นโรงเรียนศูนย์การศึกษาเด็กพิเศษนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอืม
ถ่ายหน่อยลูก
เออโอเค
โอเคโอเค ประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพรุ่งนี้ก็รอติดตามบรรยากาศการจัดงานวันเด็กนะคะที่ทีมอีจันแล้วก็ทีมอีเต้ยรวมถึงสังคมอีจันของเรามาจัดกิจกรรมวันเด็กให้กับน้องๆเด็กพิเศษเด็กออทิสติกนะคะที่ศูนย์บริการการท่องเที่ยวอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะคะซึ่งตอนนี้ก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยหมดแล้วหนูแพนดูของนะคะทุกอย่างก็เรียบร้อยหมดแล้วนี่ดูของแผ่นนี้ค่ะเออนี่นะคะ ของขวัญมากมายเลยที่เตรียมเอาไว้ให้น้องๆเราเดินทางจากกรุงเทพมาที่กาญจนบุรีก็ประมาณห้าชั่วโมงซึ่งของทั้งหมดก็เป็นของที่พวกเราเนี่ยขนกันมานะคะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นความตั้งใจของทางทีมอีจันด้วยเนาะที่รวบรวมของจากลูกเพจอีจันนะคะที่นำของมาสมทบเพื่อให้กับน้องๆได้โอกาสนะคะแล้วก็จะเอามาแจกกันในวันพรุ่งนี้ยังไงคุณผู้ชมติดตามรอดูกิจกรรมสนุกๆได้ในวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะไลฟ์ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันยาวๆกันเลยนะคะเป็นวันเด็กแห่งชาติก็สร้างความ สุขสร้างความสนุกให้กับเด็กๆนะคะก็เย็นนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ขณะนี้เวลาหกโมงแล้วแล้วก็ เดี๋ยวเคลียร์ของอีกนิดนึงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม
โอเคป่ะ
กองนี้กองนี้ต้อนรับ
ตอนเช้าตอนเช้า
กองนั้นมีรางวัลจับฉลากแล้วก็รางวัลแจกตอนเล่นเกม
อืม
อันนี้เซ็ตกลับบ้าน
เซตกลับบ้านกลับบ้านก็จะมีขนมแล้วก็
มีขนม
มีเสื้อนะคะ
มีเสื้อแล้วก็มีนม
มีเสื้อมีนมด้วยเสื้ออยู่นี่
จ้ะ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
เอียงมันเอียง อ่ะโอเคเรียบร้อยค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะพรุ่งนี้เจอกันนะคะพี่เต้ยสวัสดีค่ะ
จ้าบ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบายนะคะพรุ่งนี้สนุกสนุก
เจอกันครับ มากันเยอะๆครับ
เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ